วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาผ่อนคลายในบรรยากาศสบายๆกันครับ พร้อมฟังแนวคิดเชิงธุรกิจที่จะช่วยท่านต่อยอดธุรกิจของตนเอง และตอนนี้เราก็อยู่กันที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ บรรยากาศของที่นี่ต้องบอกเลยว่าอากาศดีมากๆ หายใจเข้าไปได้เต็มปอดทีเดียว ซึ่งให้ความแตกต่างจากสภาวะแวดล้อมการเป็นอยู่ในปัจจุบันที่มีแต่การแข่งขัน และถ้าพูดถึงชื่อของเขาค้อทะเลภูหลายท่านคงรู้จักกันดีในฐานะรีสอร์ทที่อุดมด้วยธรรมชาติสมบูรณ์แบบเคียงคู่กับผลิตภัณฑ์การเกษตรแปรรูปเพื่อสุขภาพนานาชนิด ซึ่งผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จดังกล่าวคือ คุณสนชมดี กรรมการผู้จัดการบริษัทเขาค้อทะเลภู ซึ่งที่นี่มีกิจกรรมในเชิงธุรกิจที่หลากหลายครับ แต่จะมีอะไรบ้างและมีจุดเริ่มต้นอย่างไร เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทางคุณสนกันดีกว่าครับ
ครับจริงๆแล้วถ้าตั้งใจแรกคือตั้งใจแค่มาอยู่ อยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นจะใช้อะไรก็ทำอันนั้น
ครับ
นะครับไม่คิดว่าจะมาทำอะไรเยอะแยะเหมือนที่เห็นทุกวันนี้นะครับแต่เมื่อมาอยู่แล้วเนี่ยพื้นดินตอนแรกมันประมาณ50ไร่ เราก็คิดว่ามันเล็กเกินไปสำหรับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนื่องจากรอบๆเราแม้มาอยู่ชนบทแล้วเขาก็ใช้เคมีภัณฑ์การเกษตรกันทั้งนั้น
ครับ
นะครับเพราะงั้นการขยายออกไปก็เป็นเรื่องจำเป็น นะครับแล้วก็เมื่อขยายออกไปก็ต้องใช้จ่าย ใช้จ่ายก็ต้องทำงาน <laughs> ให้มันมีรายได้มาทำให้เรา ขยับตัวได้อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
มันก็เลยเกิดสิ่งที่เรา ทำมาจนปัจจุบันนี้นะครับว่าเราจะต้องทำกิจกรรมอะไรบ้างที่ยังไม่ทิ้ง แก่นหรือความคิดหลักของเราเรื่องสุขภาพสิ่งแวดล้อมและการพึ่งตัวเองเนี่ยนะครับก็เลยทำองค์ประกอบมันหลายอย่าง เราอยู่เมืองไทยเกษตรกรรมย่อมเป็นพื้นฐานแล้วสร้างมูลค่าเพิ่มจากเกษตรกรรม นะครับแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องพวก อาหารนะครับหรือที่พัก คนผ่านทางหรือเราเองก็ได้พักได้กินได้ใช้ในครัวต่างๆเหล่านี้นะครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ครบวงจรของเรื่องของสุขภาพของเรานะครับแล้วในเรื่องของธุรกิจมันก็กลายเป็น by product ไปเพราะสิ่งที่เราจะขาย เราก็ต้องกล้ากินกล้าใช้ นะครับเราเริ่มจากตัวของเราเป็นตัวตั้งไม่ได้เริ่มต้นจากตลาด นะฮะเราไม่ได้สนใจ product oriented อะไรเราสนใจว่าเราเนี่ย มีชีวิตอย่างไรกินใช้อย่างไร แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ศึกษาให้ลึก นะครับแล้วมันทำออกมาขายไม่ได้ก็กินเองอะว่าง่ายๆแต่ก็ต้องมีคนส่วนหนึ่งที่เห็นดีเห็นงามกับเรา
ครับ
นะครับที่จะมีส่วนร่วมใช้ประโยชน์กับสิ่งที่เราทำเราคิดแค่นั้นครับไม่ได้คิดเชิงธุรกิจเอาลูกค้าเป็นตัวตั้งหรืออะไรครับเอาตัวเองเป็นตัวตั้ง
เขาค้อทะเลภูแต่เดิมมีพื้นที่ 50 ไร่ โดยคุณสนเริ่มปรับปรุงสภาพแวดล้อมจากที่มีแต่หญ้าคา ซึ่งเจ้าหญ้าคานี่นะครับ เป็นวัชพืชที่สามารถขึ้นได้ตามพื้นที่รกร้าง ไม่ว่าจะเป็นไร่หรือท้องนา เป็นพันไม้ที่ขึ้นได้ดีในดินทุกชนิด ทนต่อความร้อนและแสงแดด ทำให้ชาวนาส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบครับ ซึ่งวิธีกำจัดทำได้หลายวิธีครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีแรกคือ การไถ เผา ซึ่งคุณสนทดลองมาเป็นระยะเวลา 2 ปี สุดท้ายก็ต้องยอมใช้ยาฆ่าหญ้า ซึ่งขัดแย้งกับทางความคิดปณิธานที่ตั้งไว้ว่าจะไม่ใช้สารเคมี นั่นคือจุดที่ทำให้คุณสนหันมาศึกษาการทำการเกษตรแบบธรรมชาติ หรือเรียกได้ว่าการทำเกษตรแบบเกษตรอินทรีย์ครับ เก่งขนาดนี้มีความสามารถขนาดนี้ แสดงว่าเรียนจบมาทางด้านการเกษตรโดยตรงแน่เลยใช่ไหมครับคุณสน
<laughs> เรียนจบกฎหมายจากจุฬาเนาะ
จบกฎหมายเหรอครับ
ครับแล้วก็ <laughs> อาจจะเห็นว่าไม่เกี่ยวเพราะงานอาชีพก็ไม่ได้เกี่ยวเหมือนกันที่ทำอยู่ที่กรุงเทพก็ทำวัสดุก่อสร้าง
แล้วทำงานกฎหมายมากี่ปีครับ
กฎหมายก็ตั้งสำนักงานทนายความกันอยู่ไม่ถึงปี
อืม
นะครับมีแต่คดีที่ช่วยเหลือ <laughs> ก็อยู่กันไม่ไหวนะหุ้นกันกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มาทำเรื่องของวัสดุก่อสร้าง นะครับโรงงานผลิตนะมีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ แล้วก่อสร้างไม่ดีเหรอครับ
ก็ดีแต่เราไม่ได้คิดว่าจะทำธุรกิจระยะยาว นะครับเราทำเพื่อที่จะ เป็นบันไดที่จะมาอยู่ชนบท เพราะผมไม่ได้มีจุดมุ่งหมายว่าจะต้องไปหาเงินหาทองอะไร สร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ถ้าเรารู้ว่าเราชอบ การเกษตรทำไมเราถึงไม่เรียนการเกษตรครับทำไมถึงไปเรียนนิติศาสตร์
ถ้าพูดถึงมันก็ต้องย้อนอดีตนิดหนึ่ง <laughs> ผม ไปเชื่อดร.ซุนยัตเซนมากไปหน่อยครับ
อืม
ท่านเป็นหมอใช่ไหมครับท่านก็บอกว่าถ้าผมเป็นหมอก็รักษาประชาชนจีนยังไงก็ได้แค่เป็นหลักหมื่นหลักแสนก็ตายละ นะครับแต่ถ้าผมเป็นนักการเมืองผมก็ช่วยเหลือประชาชนจีนได้เป็นร้อยร้อยล้านคน ผมก็บอกแหมนายแน่มาก <laughs> เราอยากเรียนแบบจัง
อ๋อ
<laughs> ก็เลยเรียนกฎหมายหวังว่าจะ ทำงานการเมืองเป็นนักการเมืองที่จะเปลี่ยนแปลงสังคม
ไม่น่าเชื่อว่าจากหนุ่มไฟแรงจบจากคณะนิติศาสตร์ เพื่อหวังจะช่วยเหลือคน กลับต้องถอยออกมาจากความฝันอันสดใส เริ่มต้นธุรกิจใหม่ในการรับเหมาก่อสร้าง แต่นั่นก็ไม่ได้ตอบโจทย์ในใจของผู้ชายคนนี้ คุณสนจึงเลือกทางเดินชีวิตตามที่ตนเองต้องการอีกครั้ง ด้วยเงินเก็บที่เขามี โดยสถานที่ที่เขาเริ่มต้นความฝันนั่นก็คือที่เขาค้อแห่งนี้ครับ แต่ทำไมถึงต้องเป็นที่เพชรบูรณ์ และคุณสนไปเรียนรู้วิธีการทำการเกษตรอินทรีย์มาจากที่ไหน เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
พูดถึงแล้วนะครับเราเป็นเด็กบ้านนอกเนี่ยจะมีข้อได้เปรียบมักจะทำเกษตรกรรมเป็นอยู่แล้วพูดถึงก็เรียนรู้จากที่เรามีประสบการณ์นะฮะในอดีตหรือชอบเดินป่าอยู่กับป่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับดินพวกนี้อุดมสมบูรณ์มากที่เขาค้อก็เพราะว่า การบ้านข้อแรกของเราคือ ที่ไหนไม่ต้องติดแอร์ฮะมาเจอที่เขาค้อผมก็เขาค้อเนี่ยสูง ที่สุดในประเทศไทยที่ผมไปสำรวจมาอากาศเย็นเย็นสบายกว่าเทียบกันที่หน้าร้อนจะเห็นได้ชัด ก็เลยเลือกที่นี่ครับ แล้วที่นี่เองก็ภูเขาก็สวยงามนะครับสลับซับซ้อนเหมือนชื่อที่เราตั้งพอขึ้นมายังไม่มีที่เลยตั้งชื่อละ ทะเลภูทะเลภูเขา
นับเป็นระยะเวลาเกือบ 20 ปี ในการเดินทางของเขาค้อทะเลภู นับตั้งแต่วันที่เริ่มมาปรับปรุงพื้นที่ โดยใช้วิธีทางการเกษตรอินทรีย์ ปัจจุบันเขาค้อทะเลภูมีพื้นที่มากกว่า 200 ไร่ ครอบคลุมในกิจกรรมทางการเกษตรต่างๆ แบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นแปลงเกษตรอินทรีย์ที่เน้นการปลูกแบบธรรมชาติ และยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ รวมไปถึงกิจการรีสอร์ทห้องพักด้วยครับ แต่อะไรเป็นตัวทำรายได้หลักให้กับเขาค้อทะเลภู เดี๋ยวเราไปฟังคุณสนให้คำตอบกันดีกว่าครับ
รายได้หลักก็คือสินค้าสำเร็จรูป นะฮะที่มีวัตถุดิบทางการเกษตรเป็นปัจจัยสำคัญผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปก็จะแบ่งเป็น3กลุ่มใหญ่ๆครับ กลุ่มแรกเป็นของกินเนาะเป็นอาหารเครื่องดื่มพวกนี้นะครับโดยเฉพาะชาสมุนไพร แล้วก็สินค้าประเภทเครื่องสำอางนะครับผลิตภัณฑ์สปาเป็นสำคัญครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวกยาสมุนไพร ก็มีสักประมาณ 20-30 รายการอย่างเงี้ยนะครับโดยภาพรวมๆนะครับนี้กลุ่มของสปาก็จะเป็นกลุ่มที่ ขายได้ดีกว่าเพื่อนนะครับเป็นกลุ่มหลัก นะครับของ ที่มาของรายได้ในสินค้าแปรรูปพวกนี้
ผลิตภัณฑ์ประเภทแรกเป็นของกินครับ มีให้เลือกมากมายเลย โดยจะเน้นที่ผลิตภัณฑ์ประเภทข้าวกล้องเป็นหลัก โดยข้าวที่นี่จะปลูกบนภูเขาครับ ให้รสชาติอร่อยนุ่มลิ้น และนอกจากนี้ยังรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ทางด้านเครื่องดื่ม ที่ทางเขาค้อทะเลภูล้วนคัดสรรใส่ใจในคุณภาพ และผลิตภัณฑ์ประเภทที่ 2 คือประเภทเครื่องสำอาง ที่นี่มีให้เลือกมากกว่า 200 รายการครับ โดยจะเน้นไปที่กระบวนการผลิตที่สะอาดและได้มาตรฐานภายในโรงงานการผลิตของตัวเอง ทุกขั้นตอนจะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ผลผลิตที่ออกมา สามารถตอบโจทย์คนรักสุขภาพได้อย่างเต็มที่ครับ และส่วนสุดท้ายนั่นคือส่วนของยาสมุนไพร โดยสมุนไพรที่ใช้เป็นสมุนไพรที่ทางเขาค้อทะเลภูได้ทำการปลูกเอง และได้คิดค้นสูตรในการทำ เรียกได้ว่ามาที่นี่ที่เดียวได้รับการดูแลทั้งจากภายในสู่ภายนอกจริงๆครับ ว่าแต่ผลิตภัณฑ์ในเครือของเขาค้อทะเลภูมีมากมายขนาดนี้ คุณสนมีช่องทางในการทำการตลาดด้วยวิธีไหนบ้างครับ
ช่องทางแรกที่เราเห็นว่าสำคัญที่สุดก็คือว่า ต่างประเทศที่เข้ามาเที่ยวในเมืองไทยแล้วซื้อสินค้ากลับไป นะครับแล้วไปใช้ ไม่ว่าจะไปฝากกันหรือว่าใช้เองแล้วดีก็มาหาเรานี่คือช่องทางสำคัญ นะที่มีผลต่อการขายเยอะที่สุด อันที่สองก็การร่วมกับทางกระทรวงพาณิชย์เนาะในการที่จะ ออกงานแสดงสินค้า อันนี้ก็เป็นตัวที่2อันที่3เรื่องของเว็บไซต์ก็เป็นสื่อตัวหนึ่งนะครับคิดว่า3ช่องทางนี้แหละแต่ช่องทางแรกนี่มี Impact มากที่สุด นะแล้วแต่ละรายที่จะซื้อจะขายก็ส่วนใหญ่ก็มาดูที่นี่ นะครับต้องเดินทางมาเขาค้อ <laughs> มาเยี่ยมเยียนมาดูทุกอย่างที่นี่แล้วก็โอเคก็ซื้อขายกัน
ถ้าหากต้องการกำหนดแผนการตลาดที่เหมาะสม สิ่งแรกที่ต้องสนใจนั่นคือ คุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่ใส่ใจในทุกกระบวนการในสายการผลิต โดยเน้นที่ผู้บริโภคเป็นหลักทำให้กิจการสามารถขึ้นมาสู่ตลาดโลกได้อย่างมั่นคง เดินเยี่ยมชมบริเวณโดยรอบของเขาค้อทะเลภูกันมาสักพักแล้ว รู้สึกว่าคอเริ่มแห้งครับ ทางเขาค้อทะเลภูมีบริการน้ำดื่มเย็นๆที่ทำมาจากน้ำฝน หลายท่านอาจจะลืมไปแล้วว่าสมัยก่อนเราอาบน้ำและดื่มน้ำที่มาจากน้ำฝน วันนี้เราจะมารำลึกความหลังกันสักหน่อยครับ
<laughs> ถ้าคนรุ่นเก่านะครับการดื่มน้ำฝนนี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตทั่วไป นะครับถ้าเราดื่มน้ำฝนกันเนี่ยนะครับหนึ่งเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรา concern แล้ว นะครับว่ามันต้องมีสิ่งแวดล้อมที่ดีถึงจะผลิตน้ำฝนได้ เมืองไทยมันมั่งคั่งนะอุดมสมบูรณ์เราสามารถจะสร้างมูลค่าเพิ่มจากทรัพยากรของเราได้และภูมิปัญญาของเราที่รู้จักมันแล้วชีวิตสมัยใหม่เนี่ยเราก็มามองว่าคนรุ่นใหม่ก็คงจะสนใจให้มัน มีอะไรมีสิ่งที่มันเป็นเสน่ห์เล็กๆน้อยๆนะครับเราจะมาเสนอสิ่งที่เป็นโบราณในรูปแบบที่มันโบราณด้วยนี่ก็คงไม่มีใครเอาด้วย
ที่นี่นอกจากน้ำฝนนะครับ ยังมีเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาค้อทะเลภูด้วย นั่นคือชาเจ็ดสี โดยชาแต่ละสีเกิดจากการนำเอาสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการบำรุงสุขภาพแต่ละชนิดมาผสมกัน อย่างเช่น ชาพลังสีเหลือง ช่วยในการบำรุงสายตา แก้ร้อนในกระหายน้ำ ชาพลังสีชมพู ช่วยขับลม แก้คลื่นไส้อาเจียน ชาพลังสีน้ำตาล ช่วยระบายขับเมือกในลำไส้ ชาพลังสีน้ำเงิน ต้านอนุมูลอิสระ บำรุงร่างกาย ชาพลังสีเขียว ป้องกันหวัดขับเสมหะ ชาพลังสีแดง บำรุงเลือดและผิวพรรณ และชาพลังสีม่วง บำรุงกำลังลดการปวดเมื่อย โอ้โห เรียกได้ว่าธรรมชาติสร้างความสุขให้ชีวิตจริงๆครับ กว่าจะมาถึงณจุดนี้ได้ ต้องอาศัยประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตและธุรกิจไปพร้อมๆกัน เชื่อว่าเส้นทางนี้คงไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบ อุปสรรคที่ทางเขาค้อทะเลภูต้องประสบพบเจอจะเป็นอะไร และมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ไปฟังกันครับ
สินค้าเกษตรถ้าเราพูดถึงเราก็ใช้ในครัว นะครับมีของสดขายผู้คนผ่านทางบ้างนะครับแต่เราไม่ไปขายที่อื่นนอกเหนือจากการเข้าโรงงานที่จะแปรรูปนะครับเพราะเรามีประสบการณ์มาแล้วในเรื่องของเกษตรกรรมการค้าขายของสดอย่างเดียวเนี่ยก็ยากจนเหมือนเกษตรกรทั่วไป นะครับเพราะว่าโดยระบบแล้วไม่อนุญาตให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากแน่นอนครับโดยระบบการค้าสมัยใหม่ นะครับ เพราะงั้นเราจะต้องพึ่งตัวเองให้ได้ก็โดยของการแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร นะครับเพราะเราจะเก็บเกี่ยวในเวลาแล้วว่าเราไม่ขายในเวลาก็มันก็เน่า นะครับสินค้าเกษตรจะเป็นอย่างนั้นไม่เก็บในเวลาไม่ได้มาตรฐานราคาไม่ดี นะครับเมื่อเก็บมาแล้วต้องขายในเวลาที่จำกัดเมื่อแปรรูปแล้วเราแก้ปัญหาได้ทุกอย่างตรงนี้ 1. มีมูลค่าเพิ่ม 2. ยืดอายุของสินค้าอาจจะถึง2ปีเลย นะครับอย่างนี้เป็นต้นนี่การแปรรูปคือปมเงื่อนสำคัญ ของการค้าขายถ้าพูดถึงแล้วหรือสร้างมูลค่าเพิ่ม
อุปสรรคต่างๆ ย่อมต้องมีการแก้ไขให้ผ่านพ้นไปให้ได้ อะไรเป็นแนวคิดที่ทำให้ทางเขาค้อทะเลภูสามารถเดินทางมาถึงได้จนถึงทุกวันนี้ วันนี้คุณสนมีข้อคิดดีๆ มามอบให้กับผู้ที่คิดจะลงทุนทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จกันครับ
ก็คงต้องถาม ผู้ฟังทุกท่านแหละครับว่าการดำรงชีวิตอยู่เรานี่อะไรคือจุดมุ่งหมาย ความร่ำรวย สุขภาพที่ดี อำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ใช่หรือเปล่า หรือคืออะไรนะครับก็คงต้องฟันธงลงไปก็คือความสุข เราจะมีทรัพย์สินมีอำนาจวาสนามีฐานะตำแหน่งมีสุขภาพดีล้วนแล้วก็คือว่า อยากจะหนีจากความทุกข์ใช่ไหมครับเป้าหมายคือความสุข งั้นถ้าพูดถึงในงานแล้วเนี่ยเราต้องกินต้องใช้ งานที่เราจะทำคืออะไร ถ้างานเราทำก็ควรจะหางานที่เรามีความสุขเป็นอาชีพ ใช่ไหมครับ เป็นพื้นฐานก่อน นะครับเราก็จะได้ความสุขไปแล้ว นะครับทีนี้ความสำเร็จในงานอาชีพถ้าความเห็นผมก็คือว่า1ชอบ2รู้จักทรัพยากรของตัวเองเป็นสำคัญ แล้วนำมาสร้างสรรค์นะครับอันที่3ก็รู้จักตัวเองด้วยตัวเองมีองค์ความรู้หรือมีความสัมพันธ์ทางสังคมพร้อมที่จะ บูรณาการหรือทำการเจียระไนทรัพยากรเหล่านี้แล้วนำเสนอต่อผู้คนอย่างไรแล้วสุดท้าย แม้งานมันจะสำเร็จนะครับก็ต้องถามตัวเองอยู่เสมอไอ้งานที่เราทำนั้นนะเป็นประโยชน์ต่อเราไหม เป็นประโยชน์ต่อผู้คนไหม นะครับและประโยชน์สูงสุดเลย หนึ่งการดำรงชีวิตอยู่เรากินเราใช้วันหนึ่งสักเท่าไหร่ แต่อะไรที่มันประโยชน์มากกว่านั้นในความเห็นผมในวัยที่เรามองเห็นนะครับ ก็คืองานนั้นขัดเกลาจิตใจของตัวเองให้มีจิตวิญญาณที่ดีงามมากขึ้น นะครับ ก็ทำให้เราทุกข์น้อยลงคู่กันไปนั่นเองในความสำเร็จของงานที่แท้จริงเนี่ย ผมคิดว่าตรงนี้เป็นสำคัญมากกว่าจับต้องเป็นตัวเงินตัวทองทั้งหลายแหล่หรือว่าหน้าตาชื่อเสียงนะครับเรื่องของความสุขหรือความมีทุกข์น้อยเนี่ยแหละคือจิตใจที่เราสูงมากขึ้น นะครับเราจะไม่ผูกติดอยู่กับความทุกข์ พื้นๆอย่างนั้นนะครับเราจะเห็นปัญหาแล้วก็เห็นทางแก้ นะครับก็คือมีอิสรภาพมากขึ้นงานที่ดีก็ควรจะขัดเกลาจิตใจและให้เราเดินทางไปสู่ความทุกข์น้อยแบบนี้ครับ
เริ่มต้นจากความสุขเป็นพื้นฐานที่สำคัญ โดยอาศัยความชอบ รู้จักตนเอง รู้จักทรัพยากรที่เรามีอยู่ ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และสามารถขัดเกลาจิตใจให้กับตนเองและผู้อื่นได้ นั่นคือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตครับ สำหรับคนที่สนใจในการพักผ่อนอย่างแท้จริง ท่ามกลางธรรมชาติที่ถูกแต่งแต้มด้วยสีสันแห่งชีวิต สามารถเชิญได้ที่เขาค้อทะเลภูครับ
เราใช้จ่ายชีวิตเราไปเพื่ออะไรอะไรหมด เลยลืมไปว่าชีวิตเป็นของเราผมว่านะโลกเราเหวี่ยงเราไปอย่างนั้นเดี๋ยวนี้ เราไม่ได้มีเป้าหมายว่าต้องการสร้างเงินสร้างกำไรมากมายต้องการความมั่งคั่งไม่ใช่ เพราะเราต้องการความสุขมากกว่า <laughs> ครับ
ช่วงต่อไปพบกับธุรกิจเกี่ยวกับเซรามิก ที่จะมาบอกถึงจุดแข็งจุดอ่อนในการประกอบธุรกิจประเภทนี้ รวมไปถึงธุรกิจร้านกาแฟในฝัน จะเป็นยังไง ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ